พ่ออยู่บ่ได้บ๊อบน้ำ
อย่าในต้มไหม้เด้อขอร้อง
พ่ออยู่ดอกพ่ออยู่ อ่า
ก็บ่ทำ
พอก่อน <laughs> เอาปุกปุกหน่อย
บ่พอปีบ่พอจังได๋
พอดี
อู้ เรือพอเนาะ
อืมเดือย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง <laughs> ก็บ่จักเนาะว่าของเฮาสิมาเฮ็ดหยังบ่เฮามาเอามะขามไปดอง
<laughs> กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้ปีใหม่ก็ว่าบีสิมาเอาบักขามไปลองเนาะบ๊อบเนาะ
ไปลอง
แม่นเอาเดี๋ยวเจ้าขึ้นก่อนเด้อบ๊อบเดี๋ยวขอยสิยื่นกระตาขึ้นนำหลัง มะขามกกปีใหม่มีมีสามกกเนาะแต่ว่าต้นนี้มันเป็นต้นที่น้อยมะขามหลายแล้วก็มีต้นเตี้ยอีกแฮ่งหลายกว่านี้ต้นเตี้ยเนาะบ๊อบเนาะ แต่ว่าเฮาสิมาเลือกเอามะขามต้นนี้มื้อนี้ ขึ้นได้บ่บ๊อบ ต้นนี้มันขึ้นยากแน่เด้อเพราะว่ามันอันนี้มันงาน้อยหลายมันหก ถ้ากกเตี้ยหาขึ้นสำบายเพราะว่ามันอันนี้เอาบ่
นะ บ่ใส่ตี ขออนุญาต
<laughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้อง <laughs>
สิเอากล้องนะจ๊ะ
เอาเจ้าขึ้นก่อนก็ได้ เอาถือกล่องนำบ่ถือได้บ่แล้วบ่
คือได้ กล้องสิจังไหน
ไปขึ้นไปด้วยก่อนยืนน้ำดังก็ได้ขึ้นไปหอดสูงๆก็ได้ ขึ้นไปโลด
อุ้ย มันหกกบข้ามกบ
ต้นข้ามต้นนี้มันหกเด้
ขึ้นได้มั้ยนะ
ข่อยแฮ่งขึ้นกกไม้เก่ง
นี่ก่อน
โตเบาขึ้นต้นไม้สบาย
คนอ้วนขึ้นกกไม้ก็สั้นๆเลยเนาะ ขึ้นกกมาเคาะจนคิดว่าดี ความไม่
ข่อยเห็นบ่
อืม
ปีใหม่ขึ้นแบบเสียนมาซั่นซะ ปะ ได้บ่
อืม ข้ามปลามือ
มะขามอิหยังก็บ่
ข้ามปลามือ
จะจะว่ามะขามปลาหมึก
มันใหญ่
ปะ <laughs> ไผบอกว่าว่ามะขามปลาหมึก
กกนั่นเห็นไหม
ปะขึ้นไปอีกสูงๆมันจั่งสิมีแถวนี้มันบ่มี
อุ๊ อุ๊ ขึ้นทางไหนบ้านี้
ขึ้นได้บ่แบบ ตัวหนักนี่ขึ้นยากเติบเด้อคนตัวหนักนี่เนาะบ่
ขึ้นทางไหน เอา
เอาจ้องเอาโลดเบื้องได้จ้องเอาถึงก็จ้องเอา <laughs> โอเค ไหลแล้ว นี่มะขาม
สั้น
สั่นวะนี่
ขึ้นมาสูงได้
ตัวนี้ก็สิสั่น
เอา
อันนี้บ่ปะขาม
เดี๋ยวอยากได้ตัวนี้เดี๋ยวจะมา
มะขามต้นต้นเตี้ยให้มีแต่มะขามโขงตัวเฮาเอาไปกินแจ่วหั่นเด้ตัวปีใหม่เอาไปกินแจ่วสุดก่อนทำมะขามกกเตี้ยเด้อพ่อพี่น้องมีแต่มะขามโขงๆใหญ่ๆ ลายอยู่บ่บอบงานนะ ปาดลายนะบอบเนาะ
ได้เห็นแล้วมะขาม
ใช่ฮะ
บางหม่องก็จนอันนั้นเนาะ
<laughs> บักได้ลายหนึ่งเนาะ
กระต้ากระต้า
กระตาเดี๋ยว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 เอาก่อนเดี๋ยวสิเอากระตาไปเนี่ย
ระวังนะ
เอาไว้
อืม
มะขามบักได้ลายมันหนึ่งพ่อพี่เนาะ เป็นเป็นผัวเป็นผัวอยู่เนาะบอบเนาะ แถวท้องหัวแห่งลาย
มีหมดเลยหัวอัน หมดแต่แค่แต่บ่แม่น มาซ้ำนี่ก็เอาด้วยบ่
เลยป้าบ๊อบภาพมุมสูง
เห็นเหรอว่าผู้หัวจ้ะ
เห็นเบิด
ว่ามันขึ้นมันสูงนะ
ขอย้อนว่ากกนี้มันบ่ได้สูงเลยบ๊อบ มีกกอื่นที่สูงกว่านี้อยู่เลย
กกใหญ่ตัวนั้น
กกขามใหญ่ฮะ
เห็นบ่สิ
พี่บักขาม
มากน้อยๆยาวๆซื่อๆก็ได้เนาะ
เอาหมากบ่หาแต่เอาหมากโค้งได้ก็ได้เอาหมากธรรมดาก็เอาไปเลย หมากขามลายอันนี้อืมชมชม ชิมมาหาชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ามันสมเท่าใด อืม ขาม
ตะกี้เนาะ อุ้ย
<laughs>
เอาบ่ เอาบ่สมสกกมาเด้อ
มาสมทกกหนับอ่ะ <laughs> จนมื่นตาบ่ขึ้น <laughs> จนมื่นตาบ่ขึ้นมาผสมทกกนะ
กกนั่นบ่เห็นตา
เอาเบิ่งว่าถือกล่องเบิ่งเดียวขอสิปิดเอาข้างนี้บ่
อันนี้เห็นบ่อันนี้เบื้องน่ะ อันนี้
ข้างไหน
อันนี้เอออันนี้เขาว่าสิไปเอาอันนี้
เดี๋ยวก่อน นี่บ่ว่าไปสิมาว่าตัวนี้บ่เบิ่งเบิ่ง
อืมแบบ
สิดึงมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน
อืม
อือขาดหน้าเจ้าของ
โอ้ หัวเนี่ย
ลายเนาะบ๊อบเนาะ
อืม
ถอยกล่องออกไปนี่ก็ได้ อืมบ๊อบ
อืม
เอาใส่กระตาเข้าไป บักได้ลายเป็นผัวเป็นผัวอยู่เนาะบ๊อบเนาะ
ส้ม
สมอันนี้เห็นแล้ว
อู้
สมแห้งมาค่ะของ เอาใส่
เต็มกระตากระเพาะเนี่ย
เต็มกระตากระเพาะเลยเนาะบ๊อบเนาะ
อืม ความเฮาขึ้นมาสูง พู
ตกตกลงไปมีขาหักปะ
โอ้ย <laughs> บ่พิการก็ได้เติบ
บ่พิการกันหลายเติบ บ่แม่นเฮาสิได้ อันนี้อีเด้อบ่บ๊อบ
อ๋อ
เอาไปได้หลายเนาะเฮาถือกระปุกมาหลายอยู่เนาะเอาเต็มตาโดดเนาะบ๊อบเนาะ
เต็มตา
เอาเต็มตาโดดพี่ เต็มมะขามโค้งๆลงมา ตอนนี้เฮาก็เลยมะขามเต็มตาเลยเดี๋ยวสิลง ถึงอยู่บ่ได้บอกบอก
เอาได้บ่ได้
เดี๋ยวๆ โอเค ป้าก็ได้ป้าบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคป้า ลงมา โตนหนดบ่ โตนลงมาพอดีขาหัก
พอดีจะได้ขึ้นมาข้ามร้องคายอีกแล้วเนาะ มาปัวกัน
<laughs> ค่าขายมะขามดองบ่พอดอกปัวขาบ่
ขายยาแจ็คพอตด้วยเนาะ
ค่ายายังบ่พอ
ไป
นี่อินดี้ก็มานำ ในมะขามพอดีเต็มตาเลยปะ
ไปใช้แต่ เอาเต็มตาอย่างบ่เอ็ม
หนึ่ง สองสาม
อันนี้พี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังอะ
มา
มาเฮ็ด
มาเฮ็ดมาเฮ็ดหมาก
มะขามอิหยังก่อน
มาค่ะ
มะขามอิหยัง
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดมะขามดอง
ฮัลโหล
อ่า มื้อนี้น้องนิวก็มานำเนาะ เด้มะขามที่เฮาเอามาบ๊อบถอกใส่กระตาถอกใส่นี่
เอาเลย
ถอกบ่บ่ถอกก็ได้เดี๋ยวแต่
นับไป
ถอกใส่กระตาดบ่แล้วเฮาก็ปอกใส่ซ้ำ
ใส่ซะมันหน่อยเลย
ข้างในกันนะ
เฮาก็เอาซ้ำตัวนั้นมาใส่เฮามีหลายซ้ำอยู่
บ่ เอาใส่กัน
ถอกก็ได้บ่ถอกก็ได้ แล้วก็ก่อนอื่นเฮาก็เอาน้ำมาค้างก่อนบ๊อบ
เอาขาก่อน
หม้อต้มน้ำของเฮาหั่นเด้
เว็บหลัง
โอ้ใส่เกือบ
เว็บหลังออกก่อน
แล้วเฮาก็สิเอาหม้อต้มน้ำ สิสิเอาน้ำน้ำดองมะขามของเฮามาค้างก่อนเนาะพ่อพี่น้อง
หักใบซ้ำมาบอกมะขามแหละ
แม่นเฮาสิต้มต้มน้ำเกลือใส่กับน้ำตาลเนาะพ่อพี่น้อง และนี่ก็เป็นน้ำหยังบ๊อบ
น้ำปูนมาใส่มะขาม
เป็นน้ำปูนเนาะพ่อพี่น้องหลังจากที่เฮาปอกมะขามแล้วเฮาก็เอามาแช่ใส่น้ำปูนน้ำปูนนี่ปีใหม่ อันนั้นบางเช้านี่เนาะบ๊อบ
ซื้อมาของเจ้า
ซื้อมาบางเช้านี่ปูนที่เฮาเคี่ยวหมากเด้อเอามาผสมกับน้ำ แล้วเฮาก็สิเอามาแช่บักขามที่เฮาปอกแล้ว
อืมมันบ่เป็นหยังบ่ตัวมันขุ่นๆ
บ่ต้องกวนให้มันอันนี้ขึ้นมาที่ตัวมันขุ่นๆป้าพ่อก่อนซั่นนี่
ฟ้าพอก่อนเนาะ
อือ
เอ้ยเก็บเบอร์หลอกไปวันนี้
น้องนี่ลองซิมมะขามให้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งค่ะนี่ว่ามันสมแห้งส่ำใดเนี่ย
ผม
เอาติได้ลองซิมเบิ่งค่ะ
ตาเขาแตกแล้ว
น้ำตาแตกจะได้บ่ทันได้ซิมซ้ำซิมหน่อยติ
ชี้ อ่ะฮะฮะ
อืมน้องนิวสิกินแบบบ่สมเด้อพ่อแม่พี่น้องอู้สาดแซ่บบักขาม อืมบ่สมซ้ำป๊าดเก่งขนาด
ดูน้ำตาแตกว้า
มะขามกวกนี่มันสมอันดีเลยมะขามกวกนี่
บ่ทันบ่ทันกกนะ
หัก บ่บ่ซ้ำกกนะบ่บ่ซ้ำกกเปียบ่
อืม กกเตียจักซ้ำ
น้องนี่เอาขาน้องลงบ่เฮ็ดแบบนั้นบ่เฮ็ดแบบนั้น
ชม
สมแห้งบ่
ไอ้ ไอ้ไม่ไม่
เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่อ้าวบ่อยากเฮ็ดใหม่บ่ เฮ็ดแบบบ่สมเด้อนิว อืมคือเก่งแท้นิว
แม่ไม่
เอ้า
เห็นขอช้ำ
เห็นอยู่ค่ะยังสิบ่เห็น
อืม
กล่องดังมันแนมบ่เห็นเด้มันก็บ่เห็น
ชม
บ่ยังก่อนนิว
ให้ให้มาตำแตวนะแม่เนาะ
ตำแจ่วกินสมบ่ฮะ
เพิ่นเห็นมะขาม
เดี๋ยวมาปอกนั่งปอกที่ละหมา
แต่บ่แดก
จะมาค้ำคุก
ขนาดแดกแต่บ่แดก แล้วค่ะเออพี่ด้วย
อืมหอม
ค้ำพอดีเต็ม
ตามแดกๆนี่
หอมกระเทียมที่ตำแจ่ว
บ่ต้องเอามาเผาปลาแดกอะมาตำให้มันแดกก่อนนี่เออสิเฮ็ดให้
ไอ้เดี๋ยวไป ตั้งแห้ง
ตำให้มันแดก
โอ้ยโคกแตกแน่น้อง
ๆพวกแตกสิบ่ได้กินอีกแล้วเนาะ
สีแดงเลย ก็สี แดงแท้
ตำ ตำแจ่วกินสม
เพื่อนเฮากินเกกินสมเก่งคู่คนเนาะ
เอ้า
เด็กน้อยตั้งแต่อันบ่บ่กิน
อืม พูดน้องภูเขา น้องภูเขาบ่มากินแจ่ว ใส่เวลาเฮิงเติบแล้วนี่เพื่อสิปอกแล้วนี่
เครื่องสูงพู้นเนาะ
มันแดกแกวะ
กายหูบ่จักบ่
มันแดกแล้วหัวมันแดกแล้ว เอาว่ามันแดก
หมากหนึ่งในรอกสองนาที
มันแดกแล้ววะ
บ่ถึง
เดี๋ยวว่ามันแดกแล้ว
ใช้มันบ่ทันแดกก็ยังเห็นอยู่พู้
ปอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันได้
ยาว
แล้วตอนนี้เราก็ปอกไล่หลายเติบแล้วหลังจากที่เราปอกไปจักชั่วโมงก็ว่า
สองแม่นบ่
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นเนาะเพื่อสิได้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งแต่ตั้งแต่เก้าโมงจนฮอดสิบสองโมง
นี่ตอนนี้เราปอกแล้วตอนนี้ปีใหม่ก็ว่าบีปอกเรียบร้อยแล้วมึงแน่มะขาม
บ้านสองชั่วโมงปลายนิดๆ
อืม เพื่อสิปอกแล้วบักเฮิงๆมันนึ อันนี้ แล้วแล้วว่าว่า
ได้เลยบ่
บ่แล้วแล้วเราก็ต้มน้ำตาลกับเกลือ
โอ้
ใส่หม้อหม้อเราพดแล้วเด้
ผม ผมไม่ตอก
ใส่เบิดโลดน้ำตาลตัวนี้บ่หลายปานใด
เพิ่นมาใส่ซ้ำนี่เพราะว่าพี่น้องมันสิเศร้าหวานบ่
ถุง ใส่อีกถุงตัวนี้มันน้ำตาลยังหน่อยหนึ่งหนึ่งเด้อในถุงตัวนี้ใส่อีกหน่อยหนึ่งก็ได้บ่ โอ้ยลมอันนี้ลมขนาด
แพ้แพ้ลายเลย
น้องบอกว่าใส่ได้เอาแขวกัดกัน <laughs> ใส่ได้หลายหรือว่านิว
แพ้ลาย
หลายส่ำใดเฮ้ย
ลายอย่างพี่
โอ้หลายส่ำสิบบ่ โอเคใส่เลย
มีหมด
มีหมุดใส่เลยโลดหมุดมันเข้าไปจ่อกินน้ำตาล
พอบ่
อีกนิดนึงก็ได้
ลายเลย
พอแหละ
พอแล้ว
น้ำตาลนี่แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าเรามักหวานเราก็ใส่หลายก็ได้ถ้าเราบ่มักหวานปานใดเราก็บ่ต้องใส่หลายก็ได้
มะขามเฮามันสุกเฮาสิไปใส่หน่อยมันก็บ่ได้
แต่ว่าบักขามปีใหม่มันแบบบักขามส้มแรงอันดี พอแล้วบ่ มีหมดบ่ใส่เกลือใส่เกลือไว้ไว้ โอเค ใส่เกลือไปประมาณใส่อีกสามเทื่อส่ำ <laughs>
จองหนึ่งเลยจ้ะ
เอาจองหนึ่งเต็มๆก็ได้
เนาะ
หลายโพ <laughs> เออสหสามหันแหละโอเคใส่เกลือลงไปเลย
พอดีใส่ทำงาน
ไปลงไปเลย
แล้วก็แล้วก็คนๆๆให้น้ำตาลกับเกลือเรามันเปื่อย แล้วเราก็ปรุงพักหม้อไว้ให้หม้อเราเย็น
ไอ้น้ำตาลอันนั้นก็ตีให้มันฟดก่อนตีจักบาท
เห็นโพดแล้วก็ระหว่างนั้นเราก็มาแช่น้ำอันนี้บ่
เปล่าก่อนเดี๋ยวไปก่อน
<laughs>
กระตู้เด็กๆดูเด็กๆหนา
แช่น้ำอันนี้ มาเอามะขามแช่น้ำปูนบ๊อบลองจับขึ้นมาเบิ่งค่ะบ่เฮ็ดรูปหน้าปกจับถาดมะขาม
เนี่ย ไม่ก่อนเท่านี้นะ
อ่าแล้วๆโอเค
เนี่ยก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเราก็เอามะขามเราแช่ลงไปเลยบ่
เห็นว่าส่ง
<laughs> ใส่หาน้ำปูนมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะมันลบอยู่นี่ขี้ขี้ฝุ่นปลิวเข้า
คนไหนบ่
แล้วแต่ว่าอยากคนก็คนซะ
ขอคนขอคนค่ะ
อ่า
เฮ็ดบ่เป็น
แบบว่าเป็นเทื่อทำอิฐเนาะบ๊อบเนาะลองลองผิดลองถูกเด้อสูตรปีใหม่เอง สูตรที่
โอ้ยซอยบ่ลูก
ที่ปีใหม่ครูจอยเคยเฮ็ดมาตั้งแต่ดนนานดึกดำบรรพ์เนาะ
ช่วยจะบา
บ๊อบบ๊อบน้องมันเฮ็ดเหียมันสิเหียบ๊อบ
ซอย นี่เที่ยเด้อลูกเด้อ
ทำทำมันเดือซ้ำเอาซ้ำดำของเฮาบ๊อบมาใส่พอแล้วบ๊อบมันเดือนะ
โอ้ย
ให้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 หยุดจะผ่าใส่นิ้วให้ให้มันถ่วมนี่บ่
เออ อันนี้น้ำทางหลัง ค่อยยินลงในเด้อปูนมันสิอันนี้
กูมาทีอ่ะ
แล้วก็น้ำปูนขวดที่สอง
เฮ็ดความบ่จักนี่
มันมันนิ้วเฮ็ดขวบบางอย่าง
อุ้ย
น้องน้องน้อง
ใช่ใช่น้ำ ใช่น้ำลงไป
ใส่น้ำปูนลงไปเลย แล้วก็อุ้ยบ๊อบเกือบขวบ
อู้
ผมไม่ได้เบยกินเลย ผมไม่ได้เบยกิน
เป็นหยังสิบ่ได้กิน นิ้วนิ้ว
อ้าว
น้อยๆก็อยากซอย อู้
โอเค
โอเค
มันมันอันนี้ใบอยู่ มันสิเย็นไหมเพราะว่า
มันล่มบ่
มันดุ บ่งนี้เนาะ
อ่า ถ้าถ้าน้ำน้ำตาลของเราเย็นเราก็จั่งสิเอา แล้วเราก็สิถอกน้ำปูนทิ่มแล้วก็เอา น่ะ
มะขาม
แม่นเอาบักขามมา
ใส่กระปุกนี่
แม่นมาแช่ใส่กันกับน้ำ
แล้วก็ถอกน้ำตัวนี้ลง
ต้นน้ำตาลใส่กระปุก
ปุ้งน้อย
กระปุกน้อย
ปุ้งน้อย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดป้ามันเย็น
เดี๋ยวก็เย็นเนาะบ่แป๊บนึง
หม้ออันนี้มันก็ร้อนบ่ไหวจักมันเป็นน้ำหม้อบ่จ้ะ มันร้อนไวแล้วมันก็เย็นไว เอ้ามันคือมันเป็นสีนี่เนาะ
มันถูกลมบ่จักเราปอกมันไว้เฮิงมันถูกลมมันก็สิเปลี่ยนสี
บัดบัดนั้นมันสิเป็นสีแบบนี้เนี่ย แต่ตอนนี้เราก็สิ มาใส่กระปุกเนาะเพราะว่าเราแช่ได้ประมาณสองชั่วโมงเนาะกลายขึ้นนะสองชั่วโมง
แม่น เราเราแช่อันนี้มา
เราถ่ายมันอันนี้เช้าฮ้อนแน่
เราท่าให้น้ำเราเย็นเออแล้วก็
เราก็แช่อันนี้เนาะ
ลองชิมเบิ่งค่ะบ่
มันแข็งเนาะ
เราแช่น้ำปูนมันเป็นจั่งใดบ่
แช่ แช่น้ำปูนแข็งแข็งแข็ง
แข็งบ่
มันเริ่มบ่
ชิมเบิ่งค่ะส้มบ่
น้ำตาลนี่มันสิบานบ่ได้
โอ๊ย ยังมาห่วงเรื่องน้ำตาลอยู่ใช่ค่ะบ่เบิ่งคักๆ
ก็ห่วงนี่แน่ยันบ่หวาน
ตอนเราหลังจากที่เราแช่น้ำปูนเฮิงบักแข็งๆมันเนาะบ่เนาะแข็งเนาะ
อืม
ลองหักเบิ่งค่ะว่าจักหมาก
เอาเอาน้อยๆอีกแล้ว อื
ป๊ากรอบหลังกอกคักอีกแล้วค่ะว่า
ม โห
อืมเสียงเสียงกรอบ
ดังก อกๆบอก ตาไปใส่ถุงหน่อยตัวน้อยเขาซะ
ๆอ่ะเราก็สิมาใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เจ็บอยู่บ่สิเจ็บเจ็บ
น้องนิวเพิ่นก็นอนเนาะทางนะ
แค่เพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังนอน
เอาเด็กน้อยก็ต้องนอนเว้นแต่ว่า อันนี้
หมากคงคร
ฮุบใส่ได้หลายโดดหน้า
มันก็เอาข้าวเจ็บๆเดี๋ยวเราสิได้กินหน่อยหนึ่งเอา หรือว่าให้อันนี้มันออกเบิดบ่
ให้อิหยัง
นี่นะมันออกแล้วมันข้ามเบิดบ่ มันจำเป็นต้องเบิดอันนี้ดอกติเนาะ
อืม บ่จำเป็นต้องเบิดเรียนดอกก็ได้ฮุบเอาโลดบ่ อืม
ดอนไปนำกัน
ใส่น้ำปูนเลยอันนี้แข็งเป็นแข็ง เสียงหัก
เก็บ
ใส่กระปุกหน่อยค่ะบ่
อันนี้
แล้วก็เหลือกระปุกเอาอีกได้เนาะบ่เนาะบ่เหลือติใส่จับแจบเด้อบ่บ่ให้มันเบิด
แน่เห็นบ่ พอแล้วนี่เนาะ
อืมลองใส่เบิดซุอันค่ะใส่กระปุกหน่อยเนาะ
เต็มเลยอะเรือนี่
เหลือบ่
ใจป้าไปใส่อันนะ
ใส่โดดหน้าตัวใดก็ได้
เรือเลยนี่
อืม
เบิ่งช่วงนี้เรือแท้ๆ
ตักใส่ก่อนก็ได้ และตอนนี้เราก็สิเราเอามะขามลงโถเรียบร้อยแล้วเราก็สิตักน้ำที่เราต้มไว้ใส่น้องนิวตื่นแล้วขึ้นมาลุกขึ้นมานิว เราก็ตื่นแต่นอน โอเคตักใส่เลยก็ได้ถ้าบ่ถนัดก็ถอกใส่เด้อเด้อบ่
โทรไปให้พี่ฝน
พออยู่บ่เด้บ่น้ำ
อย่าในต้มไหม้เด้อขอร้อง
พออยู่ดอกพออยู่
ตบแม่
อ่า
พอบ่ทำ
พอก่อน <laughs> เอาปุกปุกหน่อย
บ่พอปีบ่พอจังได๋
พอดี
อู้
หมอยกับ มา
เรือพอเนาะ
อืมเดืออีกเดือแบบพอดีเดี๋ยวนะ
เนื้อที่เบิดเด้ ตกเลยเด้อ
เดี๋ยวบ่ตกหรอก
ตก
<laughs> เดี๋ยวบ่ตกเพียงดอกนิว
ตก
ปีใหม่นั่งถ่ายนั่งถ่ายไก่หมองอันนี้ได้ น้องนิวยันตก ไก่กกเสาเทียงได้
ตัวรถกุยของ
ว้าวสีสัน
อืม
ว้าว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 
มะขามดองของเราก็สิประมาณนี้น้องนิ้วอย่าปาก สีสันมะขามดองของเราก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง พอดีบ่ว่าน้ำ
พอดีเดียว
เหลือนิดนึงเนาะ
อืม
งามอันนี้
ไปมีมะขามมาปอกใส่
โอ้ย มีมะขามมาปอกให้อีกพอดีแล้วทางนี้
นะ
อาดบ่บัดนี้ อนุญาตให้บ๊อบบี้กินอันนี้ ตัวสองตัวสองทางนี่สิปาไว้เฮิงๆจึงกินนะ ยันไปว่ามื้ออื่นบ๊อบบี้อยากก็สิให้กินแต่อันน้อย
สิอันนี้บ่สองมื้อจังสิกิน
เฮาอันนี้เนาะจักสิปาไว้ได้เฮิงส่ำใดเนาะบ๊อบเนาะเดี๋ยวเฮามาถาเบิ่งกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อย่ามันเน่าก่อนน่ะเนาะ
มันบ่เน่าถามเอื้อยจ้อยเราบอกว่ามื้อเช้านี้เฮ็ดสูตรนี้บ่เน่า เป็นสูตรของ
นี่อะไร
เป็นสูตรของอ่าเนาะครูจอยเพิ่นเคยเฮ็ดเนาะบ๊อบเนาะ
เสียมื้อก็หนักอีกเนาะ
เคยเฮ็ดมาตั้งแต่ หลายปีเคยเฮ็ดแต่ละปี
ป้าไว้หน้า เสื่องไว้แก้วหนึ่ง
มัง
บ่ปะไว้ดอกว่ามาเมื่อวาน ลองซีมเบิ่งค่ะบ๊อบ
เอาอีแหละเฮ้ยฮักเอาเขา
ลองไขมาซีมเบิ่งวันหนึ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> เฮาก็ดองแล้วไขมาซีมได้
ทิปทิป ทิปเด็ด
ซิมมาดู
ทิปเด็ด ทิปเด็ด
เป็นจั่งใดอัดไว้
มีความแสบเดี๋ยวสองมื้อก็ได้กิน
<laughs> เกินไป
<laughs> ฮะ
บ๊อบบี้เกินไป อัดไว้แน่นๆอัดแน่นๆ
มันมันหอมคือมะขามดอง
หอมคือมะขามดองบ่
อืม แล้วก็มะขามดอง
เอากับมะขามดอง <laughs>
เจ้าของเช่เองค่ะ
เดี๋ยวบ่ตกดอก
ตัว เราว่า
ย่านปีใหม่ตกเถียง <laughs> โอ้
เทีย
และก็ตอนนี้มะขามดองเฮาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แต่ว่าปีใหม่ก็บ่แน่บ่แน่ใจคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องว่ามะขามดองของเฮาแบบสิอยู่ได้จักมื้อนะแต่ว่าตอนปีใหม่ถามครูจอยครูจอยบอกว่าสิอยู่ได้ประมาณ
แม่
หลายเดือนเติบเนาะเป็นปีหูจักแต่กับ
พูน
แต่แบบว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสองคนน่ะเฮ็ดผิดสูตรที่เอื้อยจอยเราบอกมาบางเช้านี้หรือบ่เนาะแบบปีใหม่ถามครูจอยนะครูจอยก็บอกสูตรที่เราเคยเฮ็ดมานี่ปีใหม่ก็เฮ็ดตามแต่ว่า แต่ก็บ่แน่ใจว่ามันสิอยู่ได้เฮิงส่ำใดเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่บ่นี่เอาขึ้นมายกให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ เอา
แล้วต้นอะไร
นี่มะขามดองนั่งลงนะนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
เอาบ่
อืม อืม
มะขามดองของเฮาแดดกระเดวได้เด้อเดี๋ยวถ้ามื้อใดปีใหม่ใครกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวถ้ามื้อใดปีใหม่ก็บ่บีใครกินก็สิมาถ่ายสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อแล้วก็สิมากินให้เบิ่งว่ารสชาติของมะขามดองของปีใหม่กับบ๊อบบี้สิเป็นแบบใด แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อืมบ๊อบล่มพัดกล่อง <laughs> ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อมะขามดองของเฮาก็แล้วแหละ
บ๊ายบาย
บา
บ๊ายบาย
มันอันนี้บ่